เยธัมมาโหตุปภวาเตสังเหตุงตถา กโต เตสัญจะนะโยนิโรจะเอวังวาทีมหาสมโณ เป็นพระคาถาที่พระพุทธเจ้า ท่านตรัสไว้กับพระอัสสชิกแล้วพระอัสสชิก็ไปกล่าว ให้กับพระสารีบุตรตอนที่ยังไม่ได้บวช เป็นสาวกของพระพุทธเจ้าอาตมาภาพก็เลยเอามาเขียนเป็น เป็นบท เป็นบท ประพันธ์ขึ้นมาเพื่อให้เกิดความสวยงามในด้านอรรถรสก็เลยเขียนไว้ว่า อริยทรัพย์วางไว้ในศาสนา ได้รักษาพระธรรมคำสั่งสอน อริอริยสัจสี่ตั้งมั่นไม่สั่นคลอน คู่นากรยาวไกลไปชั่วกาล เยธรรมาธรรมใดทำให้ทุกข์ในมนุษย์สัตว์นานาหาประมาณ เหตุแห่งทุกข์ทำองค์ทรงประทาน กิเลสมารมัวหมองคลองอาทัย ความดับทุกข์ทรงแสดงให้แจ้งชัด ไอ้กำจัดมิจฉาทิฏฐิหลงผิดไป อริยมรรค ธรรมองค์พระทรงชัย ดับทุกข์ได้หมดสิ้นได้ยินมา อัสสชิ กล่าวธรรมแก้กรรมย่อ สารีบุตรก่อกำเนิดเกิดปัญญา อัครสาวกสงฆ์องค์เบื้องขวา เลิศปัญญาแจ่มแจ้งแสดงธรรม อามาก็เลยเขียนไว้ย่นย่อแต่ยังเขียนไม่จบโอกาสหน้าก็จะเอามา ให้ญาติโยมได้ได้ฟังอีกโอกาสก็เจริญพร